วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยในปีนี้สภาสถาบันพระบรมราชชนกมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนหนึ่งคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าการปฏิบัติงานด้านสุขภาพให้สำเร็จผลสมบูรณ์นั้นผู้ปฏิบัติจำเป็นต้องมีความพร้อมในสามด้าน หนึ่ง ความพร้อมด้านวิชาการ กล่าวคือจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ที่ลึกซึ้งกว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ทางการแพทย์ การพยาบาล และการสาธารณสุข เพื่อให้พร้อมที่จะทำหน้าที่เผยแพร่องค์ความรู้ และดูแลรักษาผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ สอง ความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจ กล่าวคือจะต้องดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของตนให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อให้พร้อมที่จะรับหน้าที่อันหนักและสำคัญ ตลอดจนพร้อมปฏิบัติงานในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งต้องนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะสม และทันต่อเหตุการณ์ สาม ความพร้อมด้านคุณธรรมจริยธรรม กล่าวคือจะต้องเป็นผู้มีจิตใจและความประพฤติที่สุจริต มีความเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ รับผิดชอบต่อหน้าที่ และพร้อมที่จะเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จึงขอให้บัณฑิตทั้งหลาย ผู้กำลังจะออกไปปฏิบัติงานด้านสุขภาพ ตั้งใจพยายามเสริมสร้างความพร้อมทั้งสามด้าน ดังกล่าวให้ครบถ้วน แต่ละคนจะได้สามารถปฏิบัติงานสร้างสรรค์ความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเอง และประเทศชาติได้อย่างบริบูรณ์